สำหรับหัวข้อในวันนี้ของเรานะคะ ก็คือหัวข้อห่วงโซ่อาหารนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ food chain ค่ะ ค่ะสำหรับในระบบนิเวศนะคะ มีสิ่งมีชีวิตหลายระดับ ซึ่งอาศัยอยู่รวมกันในแหล่งที่อยู่อาศัยแห่งใดแห่งหนึ่งนะคะ องค์ประกอบของระบบนิเวศเนี่ยจะประกอบไปด้วย 2 ระดับนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ ซึ่งสิ่งไม่มีชีวิตก็ได้แก่น้ำ แสงแดด อุณหภูมิ ก๊าซต่างๆที่อยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะ ส่วนสิ่งมีชีวิตจะแบ่งออกเป็น 3 ระดับค่ะ 1. ผู้ผลิต ผู้ผลิตคือสิ่งมีชีวิตที่มีการสังเคราะห์อาหารขึ้นมาเองได้ เพราะมีคลอโรฟิลล์ได้แก่ พืชต่างๆ เช่น สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ต้นหญ้า ต้นถั่ว พืชเหล่านี้สามารถสร้างอาหารได้เองโดยอาศัยแสงอาทิตย์ ซึ่งจะผลิตน้ำตาลออกมากักเก็บไว้ในส่วนต่างๆของพืชค่ะ 2. ผู้บริโภค คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะคะ ก็สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 กลุ่มค่ะ คือสิ่งมีชีวิตที่กินพืชเป็นอาหารค่ะ เราเรียกสิ่งมีชีวิตนี้ว่าผู้บริโภคอันดับหนึ่ง เป็นสิ่งมีชีวิตที่กินผู้ผลิต สิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะคะ มักจะเป็นเหยื่อเพราะถูกกินโดยผู้บริโภคอันดับอื่นๆค่ะ เช่น หนู นก ม้านะคะ แม้ว่าสัตว์กินพืชจะเป็นผู้บริโภคอันดับแรกนะคะ แต่สัตว์เหล่านี้ก็ยังได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ โดยได้จากพืชที่สัตว์พวกนี้ได้กินไปนะคะ สิ่งมีชีวิตที่กินสัตว์เป็นอาหารนะคะ สัตว์เหล่านี้มักจะเป็นผู้ล่าค่ะ อย่างเช่น สิงโต เสือ งูนะคะ ไฮยีน่า หมาป่าค่ะ ค่ะ สิ่งมีชีวิตที่กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหารนะคะ ก็อย่างเช่นมนุษย์อย่างเรานะคะ 3 ค่ะ ผู้ย่อยสลายนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหน้าที่ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ต่างๆค่ะ เช่น รา แบคทีเรียค่ะ นะคะ เรามาดูว่าห่วงโซ่อาหารนะคะคืออะไร ห่วงโซ่อาหารนะคะก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศที่มีการกินต่อกันเป็นทอดๆ และมีการถ่ายทอดพลังงานต่อเนื่องกันของสิ่งมีชีวิต จากผู้ผลิตนะคะสู่ผู้บริโภค ในห่วงโซ่อาหารประกอบไปด้วยทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลายค่ะ ผู้ผลิตนั้นถือเป็นจุดแรกของห่วงโซ่อาหารนะคะ ต่อมาผู้บริโภคที่กินพืชจะถือได้ว่าเป็นผู้บริโภคอันดับหนึ่ง ส่วนผู้บริโภคที่กินสัตว์จะถือเป็นผู้บริโภคอันดับสอง และมีผู้บริโภคอันดับสามต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้นห่วงโซ่อาหารก็คือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศที่มีการกินต่อกันเป็นทอดๆ และมีการถ่ายทอดพลังงานต่อเนื่องกันของสิ่งมีชีวิตค่ะ ค่ะสำหรับในการเขียนโซ่อาหารนะคะ โซ่อาหารมักจะมีทิศทางเดียวกันเป็นเส้นตรงค่ะ ให้เขียนโดยเริ่มจากผู้ผลิตอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ และตามด้วยผู้บริโภคลำดับที่ 1 ผู้บริโภคลำดับที่ 2 ผู้บริโภคลำดับที่ 3 ต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้ายค่ะ และเขียนลูกศรแทนการถ่ายทอดพลังงานจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปยังอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่ง หรือเขียนให้หัวลูกศรชี้ไปทางผู้ล่า และปลายลูกศรหันไปทางเหยื่อนะคะ เช่นตัวอย่างดังภาพนะคะ หญ้านะคะคือผู้ผลิต หัวลูกศรได้ชี้ไปทางไก่ ไก่นะคะได้กินหญ้า ไก่จึงเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 1 ต่อมานะคะ หัวลูกศรได้ชี้ไปทางงู งูนะคะได้กินไก่ งูจึงเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 2 ต่อมานะคะ หัวลูกศรได้ชี้ไปทางเหยี่ยวนะคะ เหยี่ยวได้กินงู เหยี่ยวจึงเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 3 ค่ะ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะคะ จึงมีการถ่ายทอดพลังงานต่อกันไปเรื่อยๆ เป็นทอดๆ นั่นเองค่ะ